โดดยากจะได้คูณ10ไหม ถุงทอง ถุงเงิน อ้าวคูณ10ไปเลยดิคะ1,400โอ้โห หุย หุย bet 7โดดยากแต่โดดทีให้ตัวแพงมาเลย1,400ทุกคนคำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามโดยเด็ดขาด การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย อายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ สวัสดีคนดูด้วยนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับแคทลี่ โอ้โห ทุกคน คลิปนี้ที่แคทกำลังอัดอยู่นะคะ เป็นวันที่ 8 วันพุธเดือนกุมภา มาอัดตอนบ่ายโมงครึ่งไวมาก ไม่เคยอัดคลิปไวเท่านี้มาก่อน แต่ว่าลงเวลาเดิม <laughs> ลงเวลาเดิม2 ทุ่มเหมือนเดิมทุกคน มาคลิปนี้เรามากับเกมวัวทองหรือว่าวัวแห่งโชคลาภค่าย PG นะคะ เป็นเกมสายโดดนะคะ ทุกคนที่มาตอนบ่ายเพราะว่า โอ้โห วันนี้นึกดีคืนดีอยากไปเกมโดด แล้วเมื่อกี้แคทลี่ลองเติมไปแล้ว 200 แล้วกดเล่นดู กดไล่สาวถ้ำอัด10หมุนอะดูทรงเฉยๆ แล้วก็จะไปสายโดด มันโดดทุกคนแคทก็เลยโอเคอัดคลิปเลยละกันงั้นน่ะ ทุนคลิปนี้นะคะมา 500 บาทนะ โอเคไหมเว็บที่แคทเล่นอยู่เป็นเว็บ messiblue นะคะทุกคนเติมเครดิตไม่มีขั้นต่ำไม่ต้องทำ turn ด้วย ใครอยากตามแคทลี่ตามมาได้เลยแคทลี่มีกลุ่มนะคะ เป็นกลุ่มรวมยูทแต่ละคนใครแตกใครปังเกมไหนมาเขาจะส่งลงบอกในกลุ่มกันตลอด ใครที่อยากเล่นเว็บ messiblue ตอนไหนตามแคทนะคะ ทุกคนสามารถเข้ากลุ่มแคทลี่ได้เลย เพื่อดูเป็นแนวทางในการเล่น ใครเล่นเว็บอื่นก็ไปดูbonus time เว็บอื่น ใครเล่นเว็บ messiblue ก็ดูในกลุ่มแคทได้เลยนะคะ ต้องบอกก่อนว่าแต่ละเว็บเปอร์เซ็นต์การแตกไม่เหมือนกันนะโอเคไหม ในกลุ่มมีกิจกรรมแจกเครดิตฟรีด้วยค่ะทุกคน ในกลุ่มมีกิจกรรมแจกเครดิตฟรีด้วยนะนี่เขาก็อวดหน้าฝากถอนเว็บ messiblue กันเนี่ย เติมไป200ถอนไปเท่าไหร่ ไม่เห็นนะคะ ในจอคอม14,000ได้มั้งทุกคนโหปังมาก ใครอยากเข้ากลุ่มนะคะ เดี๋ยวแคทลี่จะทิ้งลิงก์สมัครเว็บกับลิงก์ทางเข้ากลุ่มไว้ให้ใต้คอมเมนต์คลิปนี้นะ ใครอยากตามแคทลี่ก็ตามมาได้เลยทุกคน เอ้ยหน้าจอมืดป้าแคทขยับหน้าจออัด มามามาเรามาเริ่มไล่ bet ก่อนดีกว่า เพราะว่าคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ ปกติแคทจะอัดวันละ8คลิปใช่ไหมอันนี้เป็นคลิปแรก บ่ายโมงครึ่งอะทุกคนยังเมาขี้ตาอยู่เลย <laughs> ยังไม่ได้อาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันเสียงก็อาจจะไม่สดชื่นนะคะ ปกติที่แคทจะเริ่มอัดประมาณแบบบ่าย 3 4 โมง อันนี้คืออัดไวหน่อยนะคะ เอ้ย bet 1มันโดดอ่ะเนี่ย เอ้ย bet 1มันโดดอ่ะเนี่ยทุกคน เฮ้ย เฮ้ย ได้ประทัดว่ะ แป๊บนึงนะทุกคนพิมพ์บอกคนในกลุ่มกัน เฮ้ย ได้มา30 บาท <coughs> bet 1ก็โดดดีนะเนี่ยทุกคน ริ้วริ้วริ้ว งั้นเดี๋ยวเราไปกันต่อกับ bet 3นะคะ30หมุนเลยละกัน แป๊บนึงนะทุกคนแคทพิมพ์ในกลุ่มกัน มา เฮ้ยทำไมมันโดดดีจังอะ ทำไมมันโดดดีจัง โอ้โหทองเสียดายนะนั่น เนี่ยทุกคนยังเมาขี้ตาอยู่เลยเนี่ยง่วงมาก ไม่รู้จะพูดอะไรเลย เอ้ยไม่รู้จะพูดอะไรเลยมันมึนอยู่นะสิทุกคน มันตื่นมาตอนเที่ยงแล้วก็นั่งอึนไปสักพักหนึ่ง ตื่นมาตอนเที่ยงแล้วก็นั่งมึนไปสักพักหนึ่ง โดดนะคะโดดนะพี่วัว เบ็ดอะไรนะเบ็ด3ใช่ไหม <coughs> ใครที่เพิ่งมาดูแคทครั้งนี้คลิปแรกนะ ทุกคนปกติแคทไม่ได้เป็นคนอย่างนี้เด้อ แต่วันนี้มันเมาขี้ตาจริงๆมันอัดไวมาก บ่ายโมงครึ่ง อ่ะ โอ้ปกติแคทอัดตอนเย็นๆค่ำๆนู่นนะ มันมาอีกแล้วว่ะ เฮ้ยมันโดดดีนะเนี่ยทุกคน มันโดดดีนะเนี่ยวัวแห่งโชคลาภ เอ้ยได้ประทัดอีกแล้วมาอีกเท่าไหร่อ่ะ90 บาทเหรอ90 บาทใช่ไหมทุกคน เป็น3โดดดีอ่ะ ประทัดรอเรือไหมทุกคนประทัดเบ็ด3ฮือฮือ เฮ้ยมันโดดอีกแล้วว่ะทุกคน เฮ้ยมันโดดนะ มันโดดนะว่าไม่ได้ <coughs> มาแคทลี่ดึงสติ แคทลี่ ดึงสติ ดึงสติดึงสติตื่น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 ขอกินน้ำก่อนมา ตั้งสติก่อน มันกำลังเพิ่งตื่นอะแต่เกมมันกำลังแตกอะให้แคทไม่อัดยังไงได้ล่ะทุกคน เดี๋ยวแคทไปถล่มอัดตอนเย็นซีสาวถ้ำก็ไม่แตกแมวก็ไม่แตกโดดก็ไม่โดดงี้เนาะแคทเอาคลิปไหนลงละทีนี้ เอ้ยทุน500ลำบวกมา780แล้วทุกคนไป bet 5ต่อเลย bet 5แล้วเดี๋ยวเราไป bet 7แล้วต่อได้ bet 10นะคะ เฮ้ยมันโดดนะเนี่ย มันโดดนะใครว่าไม่โดด เออสายโดดวันนี้ช่วงบ่ายนะคะทุกคน ทำไมเสียงแคทยังไม่หายง่วงอยู่วะ จิบน้ำเปล่ากัน <laughs> เออแล้วทำไมเกมมันมาแตกช่วงบ่ายแบบนี้ล่ะ แคทไม่ชอบเลย พยายามดึงสติตัวเองทุกคนมาโดดอีกแล้วเนี่ยอันนี้คืออาการของคนตื่นเต้นอยู่นะทุกคน อาการของคนตื่นเต้น 50% อีก 50% คืออาการของคนเมาขี้ตานะคะขอจิบน้ำแป๊บนึงนะ สะเทือนอุ้ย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  ฝาขวดกระเด็นไปไหนแล้วก็ไม่รู้ อะไรของแกวะแคท แกเป็นอะไรเนี่ยคะ อุ้ยทอง ทองโอ้ ทุกคน ลายวาอีกช่องเดียวแคทจะได้ทองคูณ10แล้ววะ ตื่นเลยเจอทองแบบนี้ตาแจ้งเลยทุกคน ไล่หวะ โห ทองขาดช่องเดียวแกจะเหลือทำเพื่อ แกเหลือทำเพื่อ โอ้ทิชชู่อยู่ไหนวะเอาทิชชู่ชุบน้ำก่อนนะทุกคน เอาทิชชู่ชุบน้ำเปล่าแล้วก็เช็ดหน้าแป๊บนึง <laughs> วันหลังไปล้างหน้าอาบน้ำให้ตื่นตัวก่อนนะคะแล้วแกค่อยมาอาบ มันไม่ได้ดิทุกคน เดี๋ยวนะทิชชู่เช็ดหน้าตาจะได้แจ้งๆหุยทุน500บวกมาแล้ว1,300ทุกคน ลุงนี้เอาทุนมา200ดีกว่า ถ้ารู้ว่าเกมมันแตกเอาทุนมา200ดีกว่าคลิปจะได้ดูเฟี้ยวๆนะคะ <laughs> คลิปจะได้ดูเฟี้ยวๆไม่น่าเอามา500เลย500ถ้ามันถอน 2,000 เนี่ยมันก็ยังดูไม่เฟี้ยวเท่าแบบ200ถอน 2,000 นะใช่ไหมล่ะทุกคน แคทก็อยากเฟี้ยวๆเหมือนคนอื่นบ้างอะ ก็เลยอยากพกทุนมาน้อยๆ เฮ้ยโดดอีกแล้วเนี่ยฮะ เอ๊ะทำไมเมื่อกี้ bet 5โดดมันมี1,300ทำไมเราก็ยังอยู่ที่1,300วะ โอ้ยมาอีก225ทุกคน สวยจัดเลยพี่วัว อ้าวแคปไม่ทัน อ่ะเดี๋ยวไป bet 7กันต่อนะทุกคน30หมุนไหม30หมุนโอ้ทำไมกดไม่ได้ล่ะ เมาส์สงสัยเมาส์จะพังละมั้งนะ ฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบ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  zero bet 7มาพาปังหน่อยเร็วพี่ชาย เฮ้ยทำไม bet 7เงียบกริบเลยทุกคน เฮ้ยเอ้า bet 7เงียบมาก เฮ้ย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  แต่ทุน500นี่ถอนสัก 2,000นะเอ้ยทำไม bet 7เงียบจังมาทุกคน อะไรเนี่ยเมาส์เป็นอะไรเนี่ยคลิกอะไรไม่ค่อยไปเลย โมโหแล้วนะ <laughs> เอ้ยอะไรวะ bet 7แห้วมาก เฮ้ย bet 7แกก็แห้วเกินโอ้โห ไม่ได้เรื่องเลยโว้ย โอ้โหเกินไป เกินไป bet 7ไม่โดดอย่างนี้คันไม่กล้าไป bet 10เลยทุกคนโอ้ยโดดให้สักที โอ้ โอ้ยโดดให้สักที bet 7โดดยากแต่โดดนะทุกคนมันไม่ได้โดดแบบว่าโดดสเปซสปะเหมือน bet 1 bet 3 bet 5ที่เราไล่มาเมื่อกี้นะคะดูซิจะได้คูณ10หรือเปล่า โดดยากจะได้คูณ10ไหม ถุงทองถุงเงิน อ้าวคูณ10ไปเลยดิคะ1,400โอ้โห หุย หุย bet 7โดดยากแต่โดดทีให้ตัวแพงมาเลย1,400ทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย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 สวย เฮ้ยทุกคนขอแคปลงกลุ่มก่อนนะขอแคปลงกลุ่มก่อน1,400 bet 7โห โห เฮ้ยพี่ชาย ขอต่อ bet 7อีก30หมุนมาเผื่อมันให้แคทอีก1,400ทุกคน เกินปุยมุ้ยเดี๋ยวถอนแล้วเดี๋ยวถอนแล้วทุน500ทุน500เดี๋ยวถอนเลย เฮ้ย เนี่ยทุกคนสังเกตนะ แต่ละ bet 7จะแตกไม่เหมือน bet 1 bet 3 bet 5 bet 1 bet 3 bet 5มันจะโดดมาให้เรา แต่ได้ประทัดมั่ง ได้ทองไม่เต็มช่องมั่ง แต่ bet 7อะ auto 30หมุนไป2รอบ โดดให้รอบที่60 50 60อะแล้วมันให้ตัวแพงมาเราได้คูณ10มา1,400ถือว่าก้อนโตนะ ถือว่าคุ้มนะ ถ้าเทียบกับการที่มันไหลทิ้งไปก่อนหน้านี้อะทุกคน เฮ้ย เราก็ตู้มา2,900เลยนะเนี่ย เอ้า มาอีก350ครับ ได้แตกนอกนะคะนี้ได้หลายนอก โอ้ยโอ้ยโอ้ย3,000แล้วหยุดเลย ได้3,000แล้วหยุดเลย ได้3,200แล้วหยุดเลยนะคะทุกคนใครอยากตาม messiblue ตามได้เลยนะ ลิงก์อยู่ที่ใต้คอมเมนต์คลิปนี้นะคะ ทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวขอตัวไปหาอะไรกินก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาอัดพี่วัวต่อตอนบ่ายโอเคไหมโอเคนะคะเราเจอกันใหม่นะ ดูคลิปแคทลี่จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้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 งจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปนะคะ